สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้พิมสิพาพี่น้องมากิน เมนูง่ายๆจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดเองแซ่บเองจ้า สุกี้หมูจ้าพี่น้องจ้าสุกี้หมูใส่เท่าที่มีเนาะค่ะเนาะกะผักบุ้งก็บ่ได้ใส่จ้าพี่น้องจ้าเพราะว่ามันบ่มีจ้า ก็เลยได้ใส่แต่ผักกาดขาวกับแครอทค่ะ แล้วก็มีแต่หมูกับปลาหมึกค่ะ แล้วก็ไข่เนาะจ้าพี่น้องจ้าเส้นก็ใส่เส้นมาม่าจ้าพี่น้องจ้า ใส่เท่าที่มีอีหลีค่ะ ค่ะ มามาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินนำพิมพ์เด้อจ้าข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันอีกแล้วจ้าพิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกัน ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องจังใดหรือว่าพิมพ์ช้าพิมพ์หยังกะ มาทวงเบาๆใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อเพื่อบ่ทั่วบ่ถึงค่ะ แต่ว่าก็พยายามนะคะ พยายามเอ่อไปให้ครบจ้าทุกท่านเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าอ่า พิมพ์ช้าหรือจั่งใดก็มาทวงเบาๆใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อจ้ะมามาจ้ะพี่น้องจ้า บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง หิวจ้าพี่น้องจ้ามามาเด้อจ้ะ สุกี้หมูจ้าพี่น้องจ้าใส่เท่าที่มีนะคะ เส้นมาม่า อืมหมู่เจ้า ฮ้อนๆอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่ากว่าสิได้กินเส้นมาม่าก็อยากอืดแล้วล่ะค่ะ กว่าสิตั้งกล้องแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า กว่าสิตั้งกล้องแล้ว กว่าสิหามุมกล้องได้ <laughs> โอ้ยเนาะ ชีวิตยูทูบเบอร์ พี่น้องจ้า แต่ละมื้อตะเว็น แต่อยากหัวจักสิฟ้าวนำหยังแหน่ มามาจ้ะพี่น้องจ้า อืม น้ำจิ้มเหลือที่เหลือพิมพ์มันพิมพ์ราดบ่หมด จวดเข้าไปอีกค่ะ หมู่เจ้า คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้า ฮ้อนๆอยู่จ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดเองแซ่บเองจ้า แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บจ้ะมันหิว ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะเด้อพี่น้องจ้าแปดร้อยกว่าแล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะร้อยกว่า <laughs> เหลืออีกแค่ร้อยกว่าจ้ะพี่น้องจ้าบ่หลายบ่หลายจ้ะ <laughs> ผู้ใดมีอั่น สังกะสีห่างๆก็มาซอยแหน่เด้อจ้ะเด้อ มามาจ้ะพี่น้องจ้า เลิศแห้งจ้ะ หมูนุ่มๆจ้ะพี่น้องจ้ะ พิมพ์ซื้อ ซื้อเป็นชุด แบบเป็นเนื้อย่างล่ะค่ะมา เพิ่นก็มีน้ำซุปให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็ พิมพ์ก็เลยบ่ได้ต้มน้ำซุปก็สำบายดีอยู่ค่ะ แล้วก็เนื้อเพิ่นหมักมาแล้วเนาะค่ะ ก็เป็นชุดเนื้อย่างแหละจ้ะแต่ว่าพิมพ์ขี้คร้านมาเฮ็ดเนื้อย่างพิมพ์บ่มีเวลา พิมพ์บ่มีเวลามานั่งย่างแหมจ้ะพี่น้องจ้ะก็เลยต้มเป็นสุกี้ค่ะต้มใส่ผักใส่ไข่เนี่ยใส่เส้นมาม่าแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เนาะ ว่าแต่หิวพี่น้องจ้ะแซ่บคือเก่าหมู่เจ้าอืมเยิ้มๆ อืม อืม สุดเท่านั้นค่ะ สมอยากอยู่จ้าพี่น้องจ้า สมพิมพ์อยากกินอยู่ บ่มีหลายอย่างเลยเนี่ยจ้าพี่น้องจ้า มีหมู มีปลาหมึก มีเห็ดเข็มทอง แล้วก็ไอ้ อิหยังก่อน มีหมู มีหมึก มีเห็ดเข็มทอง แล้วก็ใส่เส้นมาม่าจ้ะ ผักก็มีแต่ผักกาดขาวกับไอ้แครอท ต้นหอมผักชีแค่นั้นล่ะจ้ะ ลีลาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แบบนี้ก็สำบายดีพี่น้องจ้ะ ซื้อแบบนี้ก็สำบายดีแบบเฮาหนึ่งเฮาบ่หนึ่งเฮาบ่ต้องต้มน้ำซุปเอง สองบ่ต้องได้หมักเนื้อเองเนาะเนาะ ซื้อร้อยเดียวก็ได้บักหลายพี่น้องจ้ะ อืม อืมขออภัยเสียงถ้วยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้วยกับจาน <laughs> ดังมาลงข้องแข้งจ้ะ อืม อืม แซ่บพี่น้องจ้า แซ่บได้คือกันจ้ะพี่น้องจ้า เมนูนี้ก็ได้เนาะ มีคนถามว่า เจ้าเนี่ยก็กินแต่เส้นเนาะว่าซั่น คนมันมักจ้ะพี่น้องจ้า พิมพ์อะกินได้ทุกเส้นอีหลีเลยจ้ะพี่น้องจ้าเป็นคนที่มักเมนูเส้น ราดหน้าผัดซีอิ๊วจั่งซี้ มาม่าก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเส้นที่ ขาดบ่ได้อีหลีก็คือข้าวปุ้นนะจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวปุ้นนี่มักคักอีหลีจ้ะ อืม หมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงถาดแล้ว อืม มีซดน้ำก่อนนะจ้ะ อืม ทับพี่ใหญ่พี่น้อง ทับพี่ใหญ่ ค่อยๆซดเอา พิมพ์ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าพิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกัน ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่สุภาพจังใดกะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อจ้ะฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้าฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ